จะเก่าอะไรนักหนา มันอยู่ที่ความรู้ ผมคุยให้ก็ได้ วันนี้ผมพกมาสามปริญญาบัตร
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เฉลิม บอกเศรษฐาอย่ายุ่งปมตัดขาดทักษิณ เชื่อรัฐบาลจะพังในอีกไม่นาน งัดใบรับรองแพทย์โชว์ ปัดหนีโหวตนายกเศรษฐา เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกกฎหมาย ในสภารู้สึกจะมีคนแรก Doctor of Law อย่างนี้เก่าไปหน่อยไหม ก็เก่าๆ ใหม่ๆ นะ
สส.บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวถึงการประกาศตัดขาดกับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โดยกล่าวว่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนายเศรษฐาเลย เป็นเรื่องระหว่างตนกับนายทักษิณเท่านั้น ถ้าผู้สื่อข่าวมาถามความเห็น นายเศรษฐาก็ควรตอบว่าไม่รู้ ไม่ใช่กล่าวถึงความเป็นมาของตนกับนายทักษิณแบบนี้ จะเป็นนายกก็เป็นไป แต่เชื่อว่าถ้าเป็นแบบนี้ รัฐบาลจะต้องพังในอีกไม่นาน ไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ และผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า ร้อยตำรวจเอกเฉลิม ได้เผยแพร่เอกสารใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ลงวันที่ 21 สิงหาคม โดยนายแพทย์ฤกษ์ชัย ตุลยาภรณ์โชติ ถึงเหตุผลในการไม่ไปลงมติเลือกนายเศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยอ้างถึงใบรับรองแพทย์ดังกล่าว ที่ระบุว่า ร้อยตำรวจเอกเฉลิม รักษาอยู่ในโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เนื่องจากมีอาการหัวใจเต้นผิดปกติ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง และมีเส้นเลือดในสมองตีบ ได้ทำบอลลูนเส้นเลือดในสมองแล้ว ขณะนี้ผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลีย เครียดจากการทำงาน และจากตัวโรคเดิม จึงแนะนำว่าให้หยุดพักผ่อน ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 25 สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ